สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันก็เป็นตอนแลงเนาะค่ะ อันกำลังจะเตรียมอาหารแลงเนาะค่ะ กำลังอาบน้ำแล้ว พ้อกันหน้าสดเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> หน้าสด หน้าสด เป็นจั่งใดกันเนาะค่ะ สบายกันดีบ่เนาะค่ะ มื้อนี้อันก่อนสิเฮ็ดกับข้าวแลงเนาะค่ะเนาะ อันก็เลยว่า เดี๋ยวมื้อนี้อันขอนั่งคุยเรื่องของอันก่อนเนาะค่ะ อันสิมาอันนั้นเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะ มื้อนี้อันสิมาเว้าเรื่องอิหยัง โรคที่น่ากลัวที่สุดที่คนไทยมาอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเนาะ โรคเนาะค่ะ โรคเนาะ <laughs> โรคที่เป็นตาย้านที่สุดเนาะค่ะ ที่มันเกิดขึ้นกับอันเองเนาะค่ะเนาะ ที่อันมาเว้าให้ฟังก็เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับอันเองเนาะ แล้วก็อันก็คิดว่ามันเป็นตาย้านที่สุดเนาะค่ะเนาะ ก็เพราะว่า อันของอันน่ะ เกิดขึ้นกับอันเอง มันสิมีอยู่สองอย่างเนาะค่ะ คือหนึ่ง โรคภูมิแพ้เนาะค่ะ ภูมิแพ้ แล้วก็สอง โรคซึมเศร้าเนาะค่ะ <laughs> โรคซึมเศร้า เดี๋ยวอันเอา อันมาเว้าเรื่องภูมิแพ้ก่อนนะคะพี่น้องเนาะ อันนี้คืออันมาแชร์ประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับอันเองเนาะค่ะ ภูมิแพ้เท่าซุมื้อนี้ที่อันมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่ปี 16 17 18 19 20 21 22 เข้า 7 ปีเนาะค่ะ อันมาอยู่นี่เนาะ สวิต อิตาลีเนาะค่ะ อันก็ไปๆ กลับๆ ส่วนมากก็สิใช้ชีวิตอยู่อิตาลี เอ้ย สวิตมากกว่าเนาะค่ะเนาะ ก็ไปๆ กลับๆ สวิต อิตาลี อันน่ะเป็นโรคภูมิแพ้เนาะค่ะ ก็คือคันเฮามาอยู่ต่างแดนมันก็สิแพ้ อันบ่ฮู้ว่ามันแพ้หยังแหน่ คือมันสิเกิดกับเฮาหลายอย่างเนาะ หนึ่ง แพ้อากาศ สอง แพ้อาหารเนาะค่ะ แล้วก็สาม อากาศ อาหาร แล้วก็อากาศ พวกเวลามีดอกไม้ออกหลายๆ มีเกสรดอกไม้อิหยังแบบนี้ก็สิแพ้เนาะค่ะ สิเริ่มคันตามเนื้อตามตัวเนาะค่ะเนาะ เฮาเริ่มคันแล้วเฮาก็เกา บัดทีนี้ อันก็บ่ได้แพ้แต่อากาศอย่างเดียว บ่ได้แพ้ อันแพ้ของหมักของดองนำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็ยังมักกินเนาะค่ะ เพราะว่า <laughs> โดยเฉพาะปลาร้าเนาะค่ะ สิแพ้ แต่ว่าอันก็กิน บัดทีนี้กินแล้วอันก็ต้องกินยารัดไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันนั้น อันเคยแพ้อยู่ปี 2018 เนาะค่ะพี่น้อง แพ้จนว่าแบบเนื้อโตอันนี้เปื่อยหมดเลยเนาะค่ะ หน้า หัว อิหยังแบบนี้ แขนขา อิหยังแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ในลำโตนี่สิเปื่อย แล้วก็เป็นหนองแตกออกหมดเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นภูมิแพ้ ขั้นสุดท้ายเลยเนาะค่ะ หมอบอกว่าคันยาตัวนี้ใช้บ่หายก็คือว่าบ่สามารถรักษาได้แล้วเนาะ ตอนนั้นอันเป็นแบบจิตตกเลยค่ะพี่น้อง อันจิตตกแบบว่าอันคิดมากเลยเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งใดสิได้กลับเมืองไทย <laughs> สิไปรักษาอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่าแต่ก็สุดท้ายก็รักษาหาย เพราะว่ายาหลอดสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยาที่หมอประเทศสวิสเขาให้เนาะ เขาบ่ได้ให้ดอก เขาให้ยา ใบสั่งยามาแล้วเราก็ต้องไปซื้ออยู่คลินิกเนาะ เพราะว่ามันบ่คือบ้านเราเนาะค่ะ คือเราไปคลินิก หรือว่าไปซื้อยาใน pharmacy ในร้านขายยาแบบนี้เราก็สิได้เนาะ อันนี้ก็คือว่าต้องไปหาหมอ แล้วก็มีใบสั่งยามา แล้วจั่งค่อยเราไปซื้อในร้านขายยาเนาะค่ะ อันนี้คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละ ภูมิแพ้อันเกิดกับอัน ซุมื้อนี่พี่น้อง อันสิเว้าให้ฟังเนี่ย หูอันเนี่ย ซุมื้อมันก็ยังเปื่อย Darling, I make video. You careful. <laughs> I don't know. I just need 2 minutes. เพราะว่าเวลาอันเฮ็ดวิดีโอเพิ่นอยากว่า Darling เอาฉันออก เอาฉันออก <laughs> Darling, what you doing? Why <laughs> I make video? อันนี้อันเป็นภูมิแพ้ว่านี่ใบหูอันเนี่ย ใบหูข้างเนี่ยนะ เพราะว่าเวลาเราแพ้เราก็ต้องใส่ยาตัวนั้น มันสิมีสารสเตียรอยด์แม่นบ่คะพี่น้อง มันสิคล้ายๆ ใบหูมันก็สิเสียไปเลยเนาะค่ะ แบบมันเป็น คือแบบมันเป็นแผลเป็นหยังแบบนี้ ซุมื้อนี่ก็ยังแพ้เนาะค่ะ ก็สิคัน สิคันตลอด อันก็ต้องใส่ยาแต้ม บัดยามใดมันใบหูสองข้างนี่เนาะค่ะเนาะ ใบหูสองข้างเนี่ย คือจากที่หูเฮาดีๆ งามๆ เนาะค่ะพี่น้อง มันก็สินี่แหละ เพราะว่าภูมิแพ้ที่อันเป็นกับอันเนาะ บางเทื่ออากาศเปลี่ยนแปลง บางเทื่อเกสรดอกไม้ บางเทื่อกินอาหารพิษเนาะค่ะ แบบนี้เนาะ นี่แหละ แต่ว่าอยู่เมืองไทยกันเฮา อันก็เคยเป็นภูมิแพ้อยู่เมืองไทย แล้วก็อันก็แพ้อันนั้น แพ้อิหยังก็แพ้แอลกอฮอล์นำเนาะค่ะพี่น้อง แพ้พวกเหล้า พวกวิสกี้ พวกแอลกอฮอล์อิหยังแบบนี้ อันก็แพ้เนาะค่ะเนาะ คือเฮาอยู่เมืองไทย <laughs> Darling, what you doing? <laughs> No, ติ๊งต๊อง husband นะ <laughs> โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่นี่ นี่แหละ คือกันสมมุติว่าเฮาอยู่ อันเคยแพ้อยู่เมืองไทยแม่นบ่ กินอาหารพิษแบบนี้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าบางเทื่อกินแอลกอฮอล์ หรือว่าเบียร์อิหยังแบบนี้ก็สิแพ้ คือเฮาไปหาหมอ เอายามากินเซา อันนี้ไปหาหมอ เพื่อสิได้ยานี่ก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ แบบไปหาเทื่อแรกเขาก็ให้ยาอ่อนๆ มาก่อน บัดนี้ยาอ่อนๆ มันบ่หาย จั่งค่อยเขาสิเอาให้ยาแบบแรงมาเรื่อยๆ เนาะค่ะ จะว่ายาขั้นสุดท้ายที่แบบว่า คันยาตัวนี้รักษาบ่เซาแล้ว เธอก็บ่ฮู้ว่าสิรักษาจั่งใดแล้ว หมอประเทศสวิตว่าจั่งซี้พี่น้อง โอ้ยเนาะ จั่งแม่น อันละคิดฮอดหมอเมืองไทยเลย เพราะว่าเวลาเราแพ้ไปซื้อยามากินแล้วก็หายแม่นบ่คะ แต่ก็มันก็มีหลายสาเหตุเนาะค่ะ เพราะว่าอากาศมันก็คนละอย่างเนาะ อากาศคนละอย่าง เราก็ ซุมื้อนี้อันก็ยังปรับตัวบ่ทันได้เนาะค่ะ อันก็ยังแพ้ยังคันอยู่แบบนี้เนาะค่ะ ในหูในหยังแบบนี้เนาะ อันนี่แหละค่ะ <laughs> โรคที่น่ากลัว อันนี้คือโรคภูมิแพ้เนาะค่ะ โรคที่สองคือโรคซึมเศร้าเนาะค่ะพี่น้อง ซึมเศร้า อันบ่เคยเป็นพอเทื่อ ปีที่แล้วอันผัดเป็นค่ะพี่น้อง อันบ่เคยเป็น มันสิมักเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะพี่น้อง หน้าหนาวแล้วก็หนาวแล้วคนก็คือแบบว่าเราต้องอยู่แต่ในบ้าน แล้วก็บางเทื่อคือแบบ คือมันเฮ็ดให้มันหนาวแรง แล้วก็อารมณ์มันก็บ่ค่อยดีเนาะค่ะ เฮ็ดหยังก็หนาวไปหมดเนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อเราก็ออกไปย่าง มันก็ไคแหน่ แต่บางเทื่อมันก็หนาวแรงแม่นบ่ มันก็ แต่ส่วนมากนี่ อันเคยเห็นแต่หมู่ว่าโรคซึมเศร้า ซึมเศร้า อันก็บ่เคยเป็น เพราะแต่อันเป็นนะ นั่นแหละ หว่างปีที่แล้วเนี่ย เกิดขึ้นกับอันเองเนาะ โรคซึมเศร้านี่อันตรายคือกันเด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็ <laughs> คันเฮาคิดบ่ดีหรือว่าไตร่ตรองบ่ดีเนาะ บางเทื่อความคิดมันก็สิพาไปเตลิด ไปทั่วทีปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โรคซึมเศร้านี่ก็อันตรายแหละเนาะ บ่ต้องเว้าถึงดอกเนาะ แต่ว่า <laughs> สุดท้ายอันก็ผ่านหม่องหั้นมาได้เนาะ คือแบบมันสิอันตรายช่วงหน้าหนาวเนาะ มันสิเฮ็ดให้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าหลายเนาะค่ะ เราต้องพยายามที่สิเฮ็ดหยัง ที่หาหยังเฮ็ด เพื่อที่สิให้เราบ่มีเวลานั่งคิด แล้วก็คิดหลาย แล้วก็เริ่มเศร้า เริ่มอิหยังแบบนี้ เริ่มเบื่อ เริ่มอิหยังแบบนี้เนาะค่ะ เราต้องหาอิหยังมาเฮ็ดเรื่อยๆ เนาะค่ะ คือเราเป็นคนไทยแม่นบ่ ก็ต้องหาบักหุ่งมาตำ เฮ็ดข้าวปุ้น เฮ็ดหยังกิน แล้วแบบว่าเรามีความสุขเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อย นี่แหละ จั่งค่อย <laughs> อันผ่านในซึมเศร้า เกิดมาบ่เคยเป็น เพราะแต่อันนี้เคยเป็นเทื่อแรกนี่ในชีวิตนะ ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ หน้าหนาวปีที่แล้ว และอันผ่านจุดนั้นไปได้ เพราะว่าก็พยายามโทรไปทางบ้านแหน่ จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ โทรไปคุยกับญาติพี่น้อง กับพ่อกับแม่อิหยังแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดอิหยังก็ได้ เฮ็ดให้เราแบบบ่ต้องคิดหลาย แล้วก็มันก็สิผ่านในจุดนั้นไปได้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละมีอยู่สองโรคที่น่ากลัวที่สุดที่คน อันเนาะ ประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับอันเองเนาะ คนไทยในต่างแดนเนาะ โรคภูมิแพ้กับโรคซึมเศร้าค่ะพี่น้อง น่ากลัวที่สุดเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อันก็มาแชร์ประสบการณ์ซื่อๆเนาะ แต่ว่าเฮาก็ผ่านในจุดนั้นไปได้เนาะค่ะ คือคันเฮาฮู้แล้วว่าก็มันสิมาอีกเทื่อ บัดนี้เฮาก็พยายามป้องกันตัวเจ้าของไว้เนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิเป็นอันนั้นอันนี้ พยายามอย่ากินอันนั้นอันนี้ สิแพ้อีกแล้ว เฮาต้องกินอิหยังลัดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ นี่แหละ อันมื้อนี้ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ อันมาแชร์ประสบการณ์เนาะ โรคสองอย่างที่น่ากลัวสำหรับคนไทยมาอยู่ต่างแดนเนาะค่ะ ภูมิแพ้กับซึมเศร้าค่ะพี่น้อง น่ากลัวที่สุดเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้อันมาแชร์ประสบการณ์ของอันให้พี่ๆน้องๆฮู้กันเนาะ ได้ฮู้ได้ คือบัดหามีคนไทยที่สิมาอยู่ต่างแดนต้องรับมือกับอิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ในอนาคตข้างหน้า คันสมมุติว่าย้ายมาอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเนาะ แต่เฮาก็ต้องฮู้จักปรับตัวเฮาเรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่คือบ้านเฮาเนาะ เฮามาอยู่บ้านเมืองเขา อากาศก็เปลี่ยนแปลง วัฒนธรรมก็เปลี่ยน อาหารการกินก็เปลี่ยนเนาะ คือมันก็เลยเฮ็ดให้นี่แหละ เฮาซึมเศร้า <laughs> เนาะค่ะพี่น้อง คือต้องฮู้จักปรับตัวให้ได้เนาะ จั่งค่อยมันสิผ่านในจุดนั้นไปได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ มีแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันเว้ายาวมันก็สิยาวไปเรื่อย เพราะว่าอันก็ คันอันได้เว้าแล้วอันเว้าบ่หยุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ